หนึ่งสอง ไป ไม่ไปตามไม่ไปตามไม่ไปตาม
บ่ไปแล้วพอถ่ายคลิปแม่นบ่
เนี่ยพ่อไม่ถ่ายละเอาพ่อเลิกถ่ายละ พ่อเลิกถ่ายแล้วเล่นเลย ดูนะครับทุกคนดูดูดู เอ้ยเอ้ยเอ้ยเล่นเร็ว
ไอ้เนี่ยเล่นน้ำแน่เล่นน้ำนองแน่เล่นน้ำไอ้ตาน้าน้ำไม่กินแน่ โอ้ยน้ำเบิดกระบ่เบิ้งให้น้องเลย ไอ้เนี่ยเล่นน้ำแน่ไอ้เนี่ยเล่นน้ำแน่โอ้ยไอ้เนี่ยเล่นน้ำแน่ฝนก็ตกอากาศก็เย็น
โอ้ยผมอยากเล่นน้ำมันเลยพอ ว่ามันเล่นแห้งเว้ยมันตัวใหญ่กว่าเร็ว <laughs> มันใหญ่กว่าน้องแล้วได อีนี่น้อยนี่
ไอ้เล่นน้ำนองแน่เล่นน้ำนองแน่ไอ้มุม ไอ้มุม
โอ้ยเล่นแห้งแท้ ไม่อยากเล่นน้ำมันแล้วหนีก่อนหนีก่อน ข้าวปั้นข้าวปั้นเข้ามาข้างในฝนตกมันจะเปื้อนนะลูก อากาศเย็น อากาศเย็นอากาศเย็นดูดูดู โอ้ยอากาศเย็นยิ่งดื้อ เอาสนแล้วบ่นี่เอาไปไหน เอา
ไอ้อากาศดีพอฝนก็ตกอากาศก็เย็น เย็นขนาดเลย มันขึ้นฝนก็ตก
น้องเตรียมพร้อมอะไรเนี่ยเห็นไหมเตรียมพร้อมวิ่ง หนึ่งสอง ไป ไม่ไปตามไม่ไปตามไม่ไปตาม
น้องบ่ไปแล้วพอถ่ายคลิปแม่นบ่ น้องบ่ดื้อแล้วเด้อ เห็นบ่น้องเป็นหมาเรียบร้อย น้องสร้างภาพอีกแล้ว
<laughs> เวลารู้ว่าถ่ายคลิปทีไรดูอุ้ยนิ่งเห็นหมาเรียบร้อย ต้องได้แอบถ่ายใช่ไหม หืม โอ้ยสร้างภาพจังเลยไปอีกแล้วดูเป็นหมาเรียบร้อยนะครับทุกคนเอาปั้นเป็นหมาเรียบร้อยถ้าถ่ายคลิปทีไรต้องเป็นหมาเรียบร้อยใช่ไหม
ไอ้พอแอบถ่ายน้องนะ เรียบร้อยกันเลย
กินน้ำละ ปิงเหยียบน้ำทำไม ข้าวปั้น ข้าวปั้นมาเล่นกับพี่เนทเร็วมึงเล่นเล่นเมื่อกี้พี่เนทอยากเล่นด้วยแล้วเร็ว
เน็ต
พี่เนทมานี่เร็ว มานี่เร็ว มาเล่นกับน้องหน่อย
เอ้ยบ่เล่นแล้วพอ น้องเป็นหมาเรียบร้อยแล้ว
มันอยากเล่นน้ำมันแล้วพอ มันตัวใหญ่คักใหญ่ก็น้องแล้ว ใหญ่ก็น้องตั้งหลายกัดกันแห้งไม่อยากเล่นน้ำมันแล้ว
เล่นน้ำน้องเนี่ย น้องก็เรียบร้อยแล้ววะฮะ น้องก็เรียบร้อยวะ
<laughs> เวลารู้ได้มาถ่ายคลิปเรียบร้อยยังเลยเรียบร้อยยังเลยไม่ดิ้นไม่ดื้อไม่ซนไม่วิ่งเลยนะ โอ้ยข้าวปั้นมันเป็นอย่างเงี้ยเลิกเอ้ยรู้ว่าถ่ายคลิปแล้วสร้างภาพเลยเป็นเด็กดีเลยใช่ไหมอ่ะเล่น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 กับพี่เนทอ่ะเล่นเล่นกับพี่เนทอ่ะพ่อไม่ถ่ายละอ่ะพ่อเลิกถ่ายละ พ่อเลิกถ่ายแล้วเล่นเลย ดูนะครับทุกคนดูดูดู
เล่นมาละกัดมาลดกัดมาลดกัดมาลด เล่นน้ำเนี่ยไอ้เล่นน้ำเนี่ยเล่นน้ำเนี่ย
เนทเอามาเลยเนทตัวใหญ่เฉยๆมาเร็วลูก ปัดบ้าน ปัดบ้าน เร็วเอ้ยเอ้ยเอ้ยเล่นเร็ว
ไอเนี่ยเล่นน้ำเนี่ยเล่นน้ำนองเนี่ยเล่นน้ำนองเนี่ยโอ้ยเล่นน้ำนองเนี่ย น้องอยากเล่นอากาศก็ดีอากาศก็เย็นอยู่ไอเนี่ยเอ้ย
ไม่อยากเล่นน้ำมันแล้วพอมันตัวใหญ่แล้วใหญ่กว่าน้องตั้งหลายเลย มันเล่นแห้งพร้อม
เล่นน้ำนองเนี่ย น้องว่ามีหมูเล่นนี่ โอ้ยไปดีกว่าวะ ไอ้ตั้นมีน้ำแข็งให้กินมา อ๋ออยากกินน้ำแข็งแต่ว่า น้ำแข็งอยู่ได้ว่า
อากาศเย็นไม่ต้องกินน้ำแข็งวันนี้นะ น้องเหนื่อยใช่ไหมน้องอยากกินน้ำน้องเติ้ลเอาน้ำให้น้องหน่อยลูก นี่น้ำน้องหมดแล้วเนี่ยเห็นไหมไม่มีแล้ว แล้วน้องอยากกินน้ำ
ไอ้เติ้ลเอาน้ำมาให้กินเนี่ย โอ้ยน้ำเบิดกระเบื้องให้น้องเลย เห็นว่าโอ้ยน้ำแข็งมาแล้วโอ้ยอยากกินเด้ โอ้ยเย็นแถววะ น้องยังมาเย็นแถววะโอ้ยเอาตีนจุ่มกันนะ ยังมาเย็นแถววะ
เห็นไหมเอาน้ำแข็งออกไปเล่นเหรอ
โอ้ยนอนเล่นดีกว่าเย็นแถววะ ไอเนตไอเนตไอเนตจะมาหยาดน้องเด้อ ไม่ให้เอ่ยกินน้ำเด้อ กินคนละข้างกันเอ้ยแบ่งกันกินเด้อ
โอ้ยแบ่งกันกินก็เป็น
ไอเนตจะกินเบิดเด้อ เหลือไว้ให้น้องเด้อไอเนตจะกินหลายเด้อ มันสิเบิดปากน้องเด้อ
แย่งกันกินน้ำแข็ง <laughs> เนทเหลือให้น้องกินด้วยนะลูก โอ้ยกินใหญ่เลยแต่ตัวไม่แย่งพี่นะแต่ตัวใหญ่กว่าพี่แล้วใช่ไหม